สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกช่องสุนีย์พาไป วันนี้จะเปลี่ยน แกนพัดลม แกนพัดลมเนี่ยนะ แกนพัดลมกับตัวบูชนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็น แบบ มี ลูกปืนนะครับแบบมีลูกปืน วิธีการของผมก็ตอนนี้ก็ได้งัดแงะที่เป็นบูชออกมาแล้วล่ะครับ ก็ได้แกนออกมาได้แกนพัดลม เราจะใส่ยังไง แกนพัดลมของผมมันสึกนะครับมันไม่ได้เป็นพระหรอกแต่มันสึกนะครับดูตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ที่นิ้วชี้ผมทำ มันสึกผมก็จะใช้วิธี เอาคีมเนี่ยนะมาคาบตรงนี้นะครับคาบแล้วก็ค้อนตอกให้มันแน่นๆพอที่อาจจะใส่ ลูกปืนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้นะครับ เราดูไปด้วยกันนะครับมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ เบาๆบางๆนี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้มาคาบนี่นะครับ ตรงนี้มาคาบตรงที่รอยลูกปืนเนี่ยนะ คาบเสร็จก็ ค้อนนี่แหละครับ ตีลงไปครับตีลงไป ตีแล้วก็หมุน ตีทำไม ตีเพื่อให้ มันขรุขระนะครับตีเพื่อให้มันขรุขระ เราก็จะนำลูกปืนมาใส่นะครับ นำลูกปืนมาใส่นี่ลูกปืนผมได้มาแล้ว มาใส่ดูทดลองดู ทดลองดู เอามาใส่ตัวนี้คนละเบอร์ขออภัย นำลูกปืนนี่แหละมาใส่ ตัวนี้เป็น609เป็นของตัวใหญ่นะครับเราก็มาใส่ตัวนี้มันก็จะแน่น แล้วก็เอาเข้าไปแทน บูชนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แล้วนิดหน่อย นะครับ ตรงนี้มา ตรงนี้ก็แกะออกแล้วล่ะ ทีนี้พอดีพัดลมของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แกะตรงนี้ออก แกะตรงนี้ออกขันน็อตออกก่อนนะครับตามแบบตามสไตล์ช่างหรือไม่ช่างก็ทำเป็นนะครับ ต้องเป็นช่างนิดหน่อย เอาออกเสร็จเรียบร้อยใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพียงแค่ให้แกนมันแน่นเท่านั้นเอง ทำแบบนี้ไม่ต้องติดกาวนะครับ ผมก็ทำแล้วยังไม่ได้ทดลองหรอก ก็เปลี่ยนบูช นี่ดูตรงนี้นะครับมันจะ หมุนหรือเปล่าไม่รู้ เสียงมันก็ยังไม่มีใบพัดนะครับ แต่ก่อนนี่ดังกว่านี้แล้วก็ไม่หมุนด้วย ตอนนี้การเปลี่ยน ตอนนี้เขาว่ารับประกัน30 ปีนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับรับประกัน30 ปี แต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ30 ปีก็จะใช้แทนบูทตัวนี้นะครับบูท นี่ก็เรียกว่าบูทตัวนี้ ถ้าสักหลาดมันแห้งนะครับนี่สักหลาดมันตัวครอบเก่ามัน อุปกรณ์เก่ามันนะครับ ก็จะยุ่งยากหน่อย ตอนนี้ก็คงจะใช้งานได้นานนะครับใช้งานได้นาน การเปลี่ยน บูชเป็นลูกปืน ของพัดลม16 นิ้ว พัดลม16 นิ้วจะใช้ 628Z นะครับ 628Z ท่านจำเอาไว้นะครับ 628Z นะครับ ถ้าไม่ตรงรุ่นนี่มันจะใส่กันไม่ได้นะครับ มันจะหลวม ตรงนี้นะครับเนี่ยมองเห็นไหม มันไม่ซูมเนาะซูมแล้วเห็นแล้วครับ 628Z นะครับลูกปืนต้องมีตรงนี้มาด้วยนะครับตรงนี้มันเป็น นี่คือตัวลูกปืนนี่คือตัวบล็อกมันนะครับ อันนี้คือบล็อกมันอันนี้คือตัวลูกปืนมันจะแยกกันอยู่นะครับมันจะแยกกันอยู่ เวลาสั่งซื้อ ท่านก็ต้องซื้อมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับ มันจะได้เข้า เอาเฉพาะลูกปืนมาเดี๋ยวก็ใส่ไม่ได้อีกนะครับก็ทั้งชุดนี่ก็27 บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วย38 บาท ก็คงหลายตังค์อยู่ ก็ต้องซื้อมาเป็นคู่นะครับหน้าหลังนะครับต้องซื้อมาเป็นคู่แล้วก็มาตีแกนท่านเป็นรอย ตีแกนตรงที่เราต้องการใส่ให้มันลอย แล้วก็เอามาใส่แล้วก็วัดระยะนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแกนครับวิธีนี้ครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่รับชมครับสวัสดี